สวัสดีค่ะน้องว่าจะมารีวิว ของเล่นกุ๋งกิ๋งอาบน้ำ
เย้ ไหนโชว์สิคะเป็นยังไงเอ่ย
ปิ้ง
ปิ้งแบบนี้ ว้าวน่าเล่นมากเลย
แล้วก็มีสายยาง
ใหญ่มาก ใหญ่มากนะเนี่ย
เรามาแกะกันเลย
ลองแกะกันเลย
ว้าว
ว้า
เอากุ๋งกิ๋งออกมา
ว มีอะไรบ้างคะ ไหนแนะนำหน่อยสิ อันนี้อะไรเนี่ย
กุ๋งกิ๋ง
กุ๋งกิ๋งนี่เป็นตุ๊กตากุ๋งกิ๋งนะคะ
แกะมันไม่ได้
เดี๋ยวแม่ช่วย
ลูกบอล
นี่ลูกบอลให้กุ๋งกิ๋งเล่นตอนอาบน้ำ
นม
มีนมด้วยเอาไว้ป้อนกุ๋งกิ๋งนะ
แล้วก็มีสายยาง
สายยาง อันนี้เขาบอกว่ามันปั๊มได้จริงๆ แบบใช้ได้จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะ โอเค มีอะไรบ้างอีก เดี๋ยวเราเอาน้ำมาใส่แล้วเรามาปั๊มกัน
เฮ้ย จริงๆอัน
มีอะไรคะ อันนี้อะไรคะเนี่ย
สบู
สบู่
่วางตรงไหน
วางตรงไหนก็ได้ อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ โอเค เป็นที่นั่งอึหรือเปล่า ขันหรืออะไร อันนี้ก็เป็นของเล่นเวลาอาบน้ำนะคะ แบบปี๊บปี๊บปี๊บเป็นม้าน้ำ แล้วก็มีฟองอาบน้ำเป็นอะไรนะ ใยขัดตัวนะคะ ไว้อาบน้ำ เดี๋ยวแม่แกะอันนี้ให้ค่ะ คุณกิ่งกำลังจะอาบน้ำแล้วน้องจับฝักบัวค่ะ จับฝักบัวลาดตัวกุ๋งกิ่ง
ให้น้องกดเอง
เดี๋ยวเราจะปั๊มนะคะ เพื่อให้ฝักบัว เพื่อให้น้ำมันขึ้นนะ เดี๋ยวแม่ช่วยดีกว่า แม่ช่วยดีกว่า นี่นะคะ น้ำมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
โอเค
ยัง น้องจับฝักบัวไว้ก่อน น้ำออกยัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้ำออกแล้วเห็นไหม
ต้องฉีดหน้า
อาบน้ำฝักบัวด้วย ดูสิ เฮ้ยสนุกจังเลยอ่ะสดชื่นมากเลย
พ่อ
โอเค <laughs> โอ้ยเย็นสบายเลยอากาศกำลังร้อนเลยนะเนี่ย สดชื่นมากเลยโอ้ยเธออย่าทำฉันแรงสิฉันเจ็บหน้าอก ถูสบู่ให้ฉันด้วยนะ ถูสบู่ให้กุงกิ่งด้วย อ๋อกุงกิ่งเนี่ยเหงื่อออกเต็มเลยต้องถูสบู่ด้วยนะคะ อ่ะนั่งค่ะนั่งให้กุงกิ่งนั่งค่ะ โอ้ยฉันอยากจะนั่งจังเลยอ่ะ น้องเบลน้องเบลช่วยกุงกิ่งหน่อยกุงกิ่งอยากนั่ง อย่างนี้นะคะแล้วก็นั่งได้โอ้ยหัวทิ่ม
โอ้ยจมน้ำ จมน้ำ กุ้งกิ่งจมน้ำแล้วก็ขยับตัวได้ด้วย
โอเค โอเค โอ้ยเย็นสบายแช่อ่างสบายมากเลยอะ แขนฉันจะหักแล้วเนี่ย เธอทำไมทำแขนฉันไว้อย่างนี้ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย ฉันจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยฉันจมน้ำตายแล้วเธอเอาหน้าฉันจุ่มน้ำอ่ะ
หน้าเธอไม่สะอาดเลย
ต้องล้างหน้าให้สะอาดใช่ไหมคะโอเค ได้ฉันให้อภัยเธอล้างหน้าฉันดีๆนะ อย่าให้เข้าตานะ เดี๋ยวฉันแสบตา
โอเคนะกุ๋งหญิง แล้วก็ใส่เสื้อผ้า
อ๋อ อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ งั้นใส่เสื้อผ้าให้ฉันด้วยนะเดี๋ยวฉันโป๊
ฮ่า เอ
อาบน้ำเสร็จแล้วฉันหิวมากเลยอ่ะ
แม่ทำให้หน่อย ไม่มีผ้าเลย
โอ๊ยฉันหิวนมฉันยังไม่อิ่มเลยฉันขอกินนม อร่อยมากเลยฉันจะนอนรอนะเธอเล่นน้ำไปก่อนได้เลยนะ นั่งรอดีกว่า
กินอาหาร
โอ๊ยปวดอึมากเลยปวดอึทำยังไงดี ฉันปวดอึ อันนี้กระโถนของฉัน นี่คือกระโถนของฉันฉันขอนั่งอึก่อน อืด โอเคเสร็จแล้วล้างก้นด้วย
ดูด
อันนี้ลองเล่น มาก่อน
กุงกิงต้องอาบน้ำเวลาแล้ว
อ๋ออันนี้มันเป็นปี๊บปี๊บนี่นะมันจะดังปี๊บปี๊บ
กุงกิงต้องอาบน้ำแล้ว
ชอบ กุงกิ่งต้องอาบน้ำอีกแล้วโอ๊ยตายแล้วหนาวตายเลย <laughs> เดี๋ยวต้องมีชุดให้กุ่งกิ่งใส่นะเนี่ยสวยๆ
กุงกิงไปเล่น ทะเลมาก็เลยต้องอาบน้ำ
อ๋อได้เลยค่ะ เล่นทะเลจนตัวเค็มเลยนะเนี่ยขออาบน้ำล้างเกลือออกจากตัวก่อนนะ น้องเบลช่วยขัด ใช้ใยขัดตัวขัดให้กุ๋งกิ่งด้วยได้ไหมจ๊ะ ใช้ใยขัดตัวขัดให้กุ๋งกิ่งด้วยได้ไหมจ๊ะ
ถูสบู่ มาเลยนะ ลูกบอล ลูกบอล
แม่จับอันนี้ไว้อย่างนี้จับอันนี้ไว้อย่างนี้เดี๋ยวแม่ขอปั๊ม
แม่ต้องจับไว้
ไม่อ๋อน้องเบลจะปั๊มเหรอน้องอย่าให้มันคว่ำนะ น้องต้องจับอ่ะจับกุงกิ่งแล้วก็จับอันนี้เดี๋ยวแม่เป็นคนปั๊ม แสดงว่าอันแรกเราเล่นไม่เป็นแน่เลย เดี๋ยวแม่ช่วยปั๊มให้น้องเอาลาดตัวกุงกิ่งนะ นี่ดูสิ ดูน้ำสิ มัน ฝักบัวใช้ได้จริงนะคะเนี่ยใช้ได้จริง
น้ำเย็นไหม
เย็นสดชื่นมากเลย เธอดูแลฉันดีมากเลยนะฉันขอบคุณเธอมากๆนะน้องเบล
ไม่เป็นไร
The wheels on the bus go round and round, round and
นอนก่อนนะ
นั่นกันนะ โอเค โอเคยัง
ต้องนวดให้กุ๋งกิ่งก่อน
ต้องนวดให้กุ๋งกิ่งก่อน
เพราะว่า กุ๋งกิ่งมันเมื่อย
ต้องนวดให้ผ่อนคลาย โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย